ฉู่เฉียวจอมนางจารชนหน่วย11 ภาคต้น เล่ม2บทที่8คำมั่นสัญญา เสียงเคาะระฆังผ่านยามสามไปแล้ว เยียนสวินยังไม่กลับมา สาวใช้ยกกระถางไฟ ผลักประตูเข้ามาอย่างระมัดระวัง เห็นเพียงเปลวเทียนในห้อง เงาร่างสตรีบอบบางยังคงฟุบอยู่ที่โต๊ะ สาวใช้เอ่ยถามอย่างห่วงใย แม่นางดึกแล้วแม่นางเข้านอนเถอะเจ้าค่ะ ฉู่เฉียวไม่ตอบอันใด เพียงตั้งมือแล้วโบก ซึ่งหมายความว่าให้นางออกไป วี่หลิวยกกระถางไฟชุดเก่าออกไป เดินไปถึงปากประตูพลันก็หันกลับมากล่าวอีกว่า ถ้าซือจือกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวบ่าวจะเรียกแม่นางนะเจ้าค่ะ ฉู่เฉียวเงยหน้าขึ้น พร้อมสีหน้าที่มีอาการฉุนนิดๆ แล้วเอ่ยเสียงห้วนสั้น ถามกลับไปว่า เจ้าว่างมากหรือไง ออกไปเถอะฉู่เฉียวไม่ทำอันใดต่อเพียงก้มหน้าอ่านจดหมายในมือ เวลาล่วงเลยผ่านไปถึงยามห้า ได้ยินเสียงเปิดประตูที่เรือนหน้า ปลายพู่กันที่กำลังจะรดอยู่นั้น หยุดค้าง ฉู่เฉียวเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ ก่อนลุกขึ้นจุดโคมทุกดวงในห้อง เส้นแสงพลันสว่างจ้าอยู่ไกลแค่ไหนก็มองเห็นได้ ฉู่เฉียวหยุดยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ผลักหน้าต่างออกเล็กน้อย สายลมพัดกรูเข้ามา ทำให้เส้นผมที่ดำสนิทของเธอนั้นปลิวไสว แววตาของสาวน้อยนั้นสงบนิ่งเงียบงัน นางกำลังรอคอยผลลัพธ์ประการหนึ่ง เพียงมองทางนี้แวบเดียวก็รู้ว่านางยังไม่หลับ บุรุษภายในเสื้อคลุมขนจิ้งจอก มีอาจิงยืนอยู่ข้างหลัง กลางร่มไผ่เหนือศีรษะของเขา หิมะขาวโปรยปลิวล่วงมากระทบเหนือร่ม เสี่ยวลี่เดินเข้ามาโค้งคำนับ แล้วมองตามสายตาของเยียนสวินไปณสุดปลายทางเดิน แล้วเสี่ยวลี่ก็เอ่ยขึ้นว่า ซือจือแม่นางยังไม่นอนนะเจ้าค่ะ เยียนสวินทำท่าทางคล้ายไม่ได้ยินเพียงยืนนิ่งอยู่กับที่ เขารู้ดีที่หน้าต่างเรือนหลังนั้นมีเงาร่างคนยืนอยู่ผู้หนึ่ง ระหว่างพวกเขา ขวางด้วย3ระเบียงทางเดิน 2ประตูแดง 1น้ำตก หากเดินตรงไปเพียงแค่ชั่วอึดใจเท่านั้นก็ถึงแล้ว แต่ทว่าความรู้สึกอ่อนล้าแสนสาหัสค่อยๆเกาะกุมหัวใจ เพราะเหตุใด หนทางที่สั้นแค่นี้กลับรู้สึกเหมือนไกลโพ้นยิ่งนัก แววตาสงบนิ่งมิเอ่ยอันใดออกมา สายตาทะลุผ่านคืนวันอันเนิ่นนาน7 ปี ทะลุผ่านความสุขเศร้าและพบผ่านเรื่องในอดีตราวกับเป็นภาพฝัน ร้อนหนาวร่วมผจญทุกสุขร่วมเผชิญ มีเพียงคำสั้นๆที่เอ่ยออกจากปากของเขา ไป เสียงดังปึ้ง นั่นเป็นเสียงที่ฉู่เฉียวปิดหน้าต่างลงอย่างเบาๆปลดเสื้อนอกออก เหลือเพียงเสื้อใน เดินไปดับโคมทีละดวง และเสียงสุดท้ายดังขึ้น เทียนบนโต๊ะหนังสือถูกเป่าดับความมืดมิดก็ปกคลุมไปทั่วห้อง แล้วนางก็เดินคลำทางไปที่เตียงสอดตัวเข้าไปในผ้าห่ม มีเพียงเสียงลมวังเวงคล้ายเงียบผิดปกติ ในความมืดมิดนั้นดวงตาของสาวน้อยเบิกโพลง จันทร์โค้งทอแสงคลี่คลุมพระสุธา สองตาที่เย็นเยียบกลับปราศจากหยดน้ำ เพียงแต่มีบางสิ่งที่ไม่อาจพรรณนาออกมาได้ เช้าวันรุ่งขึ้นฉู่เฉียวมากินอาหารเช้าที่เรือนหน้าตามปกติ คฤหาสน์อิงเกอวันนี้เงียบผิดวิสัย คล้ายว่าทุกคนกำลังพยายามควบคุมตัวเองอย่างหนักไม่ให้เปล่งเสียงออกมา ฉู่เฉียวนั่งตรงข้ามเยียนสวิน ต่างฝ่ายต่างกิน มีบางครั้งที่เงยหน้ามาสนทนากันสองสามคำ เหล่าเจ้านายเป็นปกติทุกอย่าง สงบเงียบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาจิงและเสี่ยวรี่ ต่างจ้องมองด้วยความสงสัย สุดท้าย ก็แอบถอนใจ คิดในใจว่า คงคิดผิดไปเองนั่นแหละ หลังข้าวเช้าทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่ละคนต่างทำหน้าที่ของตนเอง ยามเที่ยงเยียนสวินเปิดห้องบุปผาเห็นฉู่เฉียวยืนพิงอยู่ที่ชั้นวางกล้วยไม้ท่าทางเหมือนรออยู่นานแล้ว ทันใดนั้น เยียนสวินก็อุทานออกมา กล้วยไม้เสียถีของข้า ฉู่เฉียวสะดุ้งเฮือกหันขวับไปมองข้างหลังเห็นเยียนสวินประคองกิ่งกล้วยไม้ที่หักลงมาอย่างทนุถนอม พันลำพึงลำพันอีกครั้งว่ากล้วยไม้เสียถีของข้า ทันใดนั้นฉู่เฉียวก็ตอบกลับไปว่าข้าไม่ได้ทำ สาวน้อยรีบยกมือขึ้นเป็นเชิงว่าไม่รู้เรื่องด้วยข้าไม่ได้ทำอะไรตรงนั้น เจ้าไม่เห็นหรือชั้นดอกไม้มันมีเชือกผูกอยู่ฉู่เฉียวตาโตขึ้นพบว่ามีเชือกอยู่จริง จึงยักไหล่แล้วก็พูดเอ่ยไปว่า งั้นก็ถือว่าข้าเป็นคนทำแล้วกันเดี๋ยวจะชดใช้ให้ท่านก็ได้ เยียนสวินส่ายศีรษะยกกระถางดอกไม้ไปวางไว้แต่ก่อนจะนั่งลงเขากลับกล่าวเสียงเคร่งขรึมว่าเจ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไร ฉู่เฉียวนิ่งไปครู่ใหญ่ก่อนที่จะเอ่ยว่าข้าคิดว่าจักรพรรดิเซี่ยน่าจะต้องการกำจัดท่าน เยียนสวินยิ้มมุมปากอย่างเย้ยหยัน แล้วเอ่ยว่าเขาคิดกำจัดข้าไม่ใช่แค่2 วันนี้หรอก แต่คราวนี้ไม่เหมือนกันนะ ฉู่เฉียวส่ายหน้าก่อนจะกล่าวต่อ เขาไม่ได้ต้องการสลายความแค้นกับท่าน เพียงแค่อยากปิดปากคนทั่วแผ่นดิน หาทางลงให้ตัวเองอย่างสวยงามเท่านั้น และยังสามารถกำจัดท่านโดยที่ตัวเองไม่แปดเปื้อนด้วย ฉู่เฉียวกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังวิเคราะห์อย่างมีหลักการ เวลานี้แต่ละตระกูลมีอิทธิพลกว้างขวาง จักรพรรดิเซี่ยนอกจากกองทหารรักษาเมืองแล้ว แทบไม่มีอำนาจอะไรอีกเลย อำนาจปกครองก็อยู่ในมือคณะมนตรี เจ้าเจิ้งเต๋อหมายคิดจะรวบอำนาจคืนมา นอกจากอาศัยกำลังทหารที่มีอยู่น้อยนิดของเมืองเทียน ก็ได้แต่ฝากความหวังไว้กับพวกขุนนางผู้ใหญ่ ตามหัวเมืองชายแดน ดังนั้น เขาไม่อาจฆ่าท่านได้อย่างเปิดเผย 1. กลัวว่าจะสร้างความไม่พอใจต่อเยียนเป่ยและกับพวกนักรบเดนตายของสมาพันธ์ต้าถง อาจใช้เป็นข้ออ้างในการเคลื่อนไหว 2. เกรงว่าฟานหวังทั้งหลายจะคลางแคลงในเรื่องการริดรอนอำนาจและพวกตระกูลใหญ่ก็อยากให้ฟานหวังเหล่านั้นก่อกบฏแทบใจจะขาด จะได้ฉวยโอกาสชิงพื้นที่ แพร่ขยายอิทธิพล เมื่อใดที่อำนาจของพวกเชื้อพระวงศ์ถูกกลืนกิน ต่อไปราชสำนัก คิดจะทวงคืนอำนาจปกครองก็จะลำบากยิ่งนัก เยียนสวินผงกศีรษะรับเป็นการเห็นด้วย ฉู่เฉียวจึงกล่าวต่อไปอีกว่าดังนั้น เขาจะกำจัดท่าน จึงจำต้องแซงยืมมือผู้อื่นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ จากนั้นก็จะป้ายความผิดให้คนอื่นวางตัวอยู่วงนอกแต่ตอนนี้หากท่านตายขึ้นมา ปลายหอกทั่วแผ่นดินจะชี้ไปที่เขา ดังนั้นเขาจึงต้องยกลูกสาวให้ท่านในเวลานี้แซงว่าตัวเองเป็นคนใจกว้างไม่ถือสาหาความในอดีตให้คนทั้งแผ่นดินเข้าใจว่าเขาจะปล่อยท่านกลับเยียนเป่ยจริงๆจากนั้นค่อยลงมือพอท่านตายลูกสาวสุดที่รักก็เป็นม่ายถึงตอนนั้นย่อมไม่มีใครสงสัยในตัวเขาอีก ที่เจ้าพูดมาล้วนถูกต้องเยียนสวินยิ้มบางๆพร้อมกับเอ่ยออกมา ขณะนั้นภายในห้องบุปผาอบอุ่นยิ่งนัก เยียนสวินชอบกล้วยไม้เป็นพิเศษกลิ่นของกล้วยไม้นั้นหอมอบอวล ชวนให้ผู้คนนั้นเคลิบเคลิ้ม เยียนสวินเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยถามว่า อาชูคิดว่าข้าควรทำอย่างไร ท่านมีแผนรับมืออยู่แล้วยายต้องมาถามข้า ฉู่เฉียวย้อนถามแต่งเจ้าชุนเอ๋อย่อมนำภัยพิบัติมาในภายหน้า ไม่แต่งกับนางก็ขัดราชโองการบินพระบารมีเพศภัยกลายศีรษะเช่นกันท่านเป็นคนฉลาด มีหรือจะประเมินผลดีผลเสียไม่ได้ฉู่เฉียวก็ยิ้มอย่างบางๆแล้วกล่าวต่อว่า7 ปีมานี่ ความอัดอั้นอดสูเป็นอุปสรรคหนักหน่วงท่านยังผ่านมาได้ภาษาอะไรแค่สตรีอ่อนแอหนึ่งนางเฮ้อจักรพรรดิเสียแสดงละครหาทางลงให้ตัวเองพวกเรายังไม่ใช่กำลังถ่วงเวลาเช่นกันสงสารก็แต่หัวใจอันงมงายของเจ้าฉุนเอ๋อสีหน้าของเยียนสวินเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นชืดชาและคนกับผิดหวัง แล้วก็เอ่ยออกมาว่า นี่คือความคิดจากใจเจ้าหรือที่แท้ เจ้าคิดตรึกตรองแทนข้าจบสิ้นแล้ว อันที่จริง ต่อให้ข้าไม่พูด ท่านก็ตัดสินใจเช่นนี้ เมื่อคืนท่านได้บอกคำตอบข้าแล้ว ฉู่เฉียวเอ่ยด้วยเสียงขรึม เยียนสวินถึงกับสะอึกแล้วก็เอ่ยว่า อาชูเข้าใจข้ามากกว่าใครทั้งหมดจริงๆ ฉู่เฉียวพลันลุกขึ้นยิ้มกว้างเดินไปตบไหล่เยียนสวิน แน่นอนอยู่แล้ว เราโตมาด้วยกันเป็นสหายร่วมเป็นร่วมตาย ไม่มีวันแปรผันตลอดกาล เยียนสวินเห็นฉู่เฉียวยิ้มอย่างปลอดโปร่งก็พยักหน้าแล้วกล่าวว่า ใช่ ไม่มีวันแปรผันตลอดกาล ฉู่เฉียวก็เอ่ยว่าข้าต้องไปแล้ว ใกล้ถึงวันรายงานตัวที่ทัพหานอาชาแล้วก่อนไปอยากเจอเจ้าทรงสักหน่อย เยียนสวินพยักหน้าพลางลุกขึ้นเอ่ยว่า ฝากทักทายเขาแทนข้าด้วยนะฉู่เฉียวก็หมุนตัวเดินจากไปเพิ่งถึงปากประตูพันก็หยุดกำหมัดช้าๆแล้วคลายออกเช่นนั้น3 ครั้ง สุดท้ายยังไม่ได้เดินออกไป เยียนสวิน เห็นดังนั้นก็คิดว่านางน่าจะมีอะไรอยากจะเอ่ยขึ้นมาแต่ทว่าไม่ได้ซักไซ้เพียงยืนรอฟังอย่างเงียบๆเยียนสวินชายหญิงมีรักหานหักฮึกเหิมท่านมีปณิธานอีกมากที่ยังไม่บรรลุต้องคำนึงถึงงานใหญ่ ความหนาวเยือกแล่นจับเข้าหัวใจของเยียนสวิน เขาไม่ได้เอ่ยวาจาอันใด เพียงมองเงาหลังของสาวน้อยค่อยๆหายออกไปในแมกไม้เขียวขจีเขาพลันคิดในใจว่า อาชูข้ามอบน้ำหนึ่งหยดแก่เจ้าเจ้าคืนกลับมาด้วยน้ำหนึ่งบ่อเช่นนั้นแล้วสำหรับบุญคุณเทียมฟ้าของเจ้าข้าจะตอบแทนเช่นไร แสงอาทิตย์เที่ยงวันเจิดจ้าสดใส แต่ในพริบตานั้นเยียนสวินกลับรู้สึกว่าทุกอย่าง ช่างทิ่มแทงในตาเหลือเกิน เดือน3วันที่14ท้องฟ้าในเมืองหลวงนั้นปลอดโปร่ง หิมะเริ่มโปรยปรายตอนเที่ยงวันทุกอย่างเป็นเหมือนปกติ บรรดาผู้มีอำนาจยังคงจดจ่ออยู่กับเรื่องที่เยียนสวินจะแต่งงานกับองค์หญิงชุนเอ๋อ แต่ละฝ่ายต่างคาดการณ์กันไปต่างๆนานาแต่ทว่าในความยุ่งเหยิง หามีใครสังเกตเห็นการเปลี่ยนผัดทหารม้ารักษาเมือง อีกทั้งมุมหนึ่ง ประตูเมืองตะวันตกเปิดกว้างตั้งแต่เช้าตรู่ ซึ่งเร็วกว่าทุกวันหนึ่งชั่วยาม เยียนสวินกำลังนั่งดื่มชาที่ห้องบุปผาอย่างสบายอารมณ์ อาจิงก็อยู่ข้างกายรอฟังคำสั่งนายอย่างเงียบๆหลังเที่ยง ฎีกาฉบับหนึ่งจากขุนนางเล็กๆของกรมคลังถูกส่งมายังคณะมนตรี ใจความว่าด้วยเงินท้องพระคลังร่อยหรอ งานเฉลิมฉลองวันคล้ายวันประสูติอาจจะมีปัญหาเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งในเมืองจงโจวถูกคนยักยอก ราษฎรได้รับทุกข์เกิดความวุ่นวาย คนเจ็บนับไม่ถ้วน หนึ่งก้อนหินสะกิดขึ้นพันละลอก พายุลูกใหญ่เริ่มก่อตัวในนครหลวงอีกครั้งเพียงเพราะฎีกาจากขุนนางเล็กๆคนหนึ่ง หนึ่งชั่วยามให้หลัง ก็ได้ข้อสรุปที่ชวนตื่นตระหนกว่า เรื่องเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยเมืองโจ ฟู่อินนครหลวงเป็นผู้ดูแล ก่อนหน้าเจ้าฉีเข้ารับตำแหน่ง เป็นมู่เหอซีเฟิงรับผิดชอบมาตลอด ส่วนเรื่องการจัดส่งเสบียงของกลาโหมขุนนางซ่งตวนฝ่ายเสบียงเป็นผู้ดูแล คนทั้งนครหลวงไม่มีใครไม่รู้ว่า ซ่งตวนผู้นี้ คือหลานที่มู่เหออินถิงรักที่สุด ฐานะในตระกูลมู่เหอเทียบเท่ากับทายาทสายตรง สรุปคือสองหน่วยงานรวมกัน เงินหายไปหลายสิบหมื่นตำลึงทอง คณะมนตรีตัดสินใจอย่างเฉียบพลัน ถวายฎีกาต่อวังเซิ่งจิน ประมุขตระกูลมู่เหอ คุกเข่าต่อหน้าประตูวัง ขอพระเมตตา ทั้งยังแว้งกัดคำหนึ่งว่า ขุนนางเล็กๆของกรมคลังคนนั้นเป็นคนของตระกูลเว่ย ตัวเลขทั้งหมดล้วนเป็นเท็จมิอาจเชื่อถือได้ วังเซิ่งจินกลับแสดงทีท่าเหนือความคาดหมาย คำสั่งลับฉบับหนึ่ง เดินทางออกจากประตูเฉียนเหมิน ตระกูลมู่เหอ ช่อราชบังหลวง บกพร่องในหน้าที่อย่างรุนแรง มีรับสั่งให้องค์ชายสามเจ้าฉีนำทหาร20,000ตรวจยึดคฤหาสน์มู่เหอ จับกุมผู้กระทำความผิด ผู้ใดขัดขืนลงอาญาทันที ขณะเดียวกันกับที่เจ้าฉีกำลังมุ่งหน้าไปคฤหาสน์มู่เหอ ฝ่ายตัดเย็บก็ได้ส่งชุดหรูหราสำหรับพิธีหมั้นมาให้เยียนสวิน เยียนสวินระบายลมหายใจเบาๆ เอ่ยถามขึ้นมาว่า อาชู วันเกิดของเจ้าเมื่อไรหรือ ฉู่เฉียวยืนอยู่ด้านหลัง ก็ตอบว่าจำไม่ได้แล้ว เยียนสวินอึ้งไป ยังเข้าใจว่านางไม่ต้องการพูดถึง เจ้าเกือบ16แล้ว ทำพิธีปักปิ่นได้แล้วนะ ข้าจะทำพิธีพวกนั้นไปทำไม เยียนสวินเงียบเสียงทันใด ขยับปากจะพูด กลับไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรดี ฉู่เฉียวอ้อมมายืนตรงหน้าเขา ขมวดคิ้ว ไม่ทราบว่าเจตนาของฝ่ายตัดเย็บหรือเปล่า ที่เกิดจากความสับเพร่าหรืออย่างไร แล้วนางก็เอ่ยว่า ถอดออกมา เดี๋ยวข้าจะเก็บไหมเส้นนี้ให้เรียบร้อย เจ้าทำเป็นด้วยหรือ ฉู่เฉียวขมวดคิ้ว แล้วก็เอ่ยกลับไป เสื้อผ้าของท่านหลายสิบปีมานี่ ใครเป็นคนปะชุนให้กันแน่ ภายในห้องนั้นมีเพียงเยียนสวินกับฉู่เฉียวอยู่กันสองคน เขายังจำท่าทางของนางได้ดี หลายปีมานี้เขาพยายามบังคับตัวเองไม่ให้นึกถึงในอดีต ความคับแค้นต่างๆ ที่ความทุกข์ยากที่พวกเขาได้รับมา เด็กหญิงที่อยู่ตรงหน้านี้ คอยทำอาหาร ปะชุนเสื้อผ้า คอยเฝ้าระวัง คอยหาหมอยา นางสอนวิชาป้องกันตัว และสอนเพลงดาบเพลงทวนที่ใช้ได้จริง นางคิดแผนอุบาย นางกล้ำกลืนอยู่ในกรงใหญ่ ถูกคนทุบตี แต่ไม่เคยปริปากสักคำ ทั้งหมดนี้ นางล้วนทำเพื่อเยียนสวิน เด็กสาวที่ไร้ซึ่งอำนาจบารมี แต่กลับมีหัวใจที่เข้มแข็ง ขณะที่โลกของเขาพังทลาย นางใช้สองไหล่ที่บอบบางของนาง แบกรับแผ่นฟ้าที่ถล่มลงมา หลังจากที่เขากำลังนั่งคิดถึงอดีตสักพัก ก็มีเสียงขึ้นมาว่า เสร็จแล้ว ท่านลองสวมดู อีก2 ชั่วยาม ก็จะถึงงานเลี้ยงพิธีมั่นแล้ว จะผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาด เสียงถอนหายใจเบาๆ พลันหลุดออกจากปากของเยียนสวิน แล้วก็บ่นพึมพำว่า อาชู อยู่นิ่งๆนะ ขอข้ากอดเจ้าสักครู่หนึ่ง ทันใดนั้นร่างกายของฉู่เฉียวก็ผ่อนคลายลง นางยื่นมือไปโอบรอบเอวของเยียนสวิน แล้วใช้หน้าผากของตัวเองนั้นซบลงที่แผ่นอกของเยียนสวิน ไม่กล่าววาจาอันใด เยียนสวินเอ่ยเสียงทุ้มออกมาว่า อาชูอย่าตำหนิข้า หลายปีมานี่ ข้าทำเรื่องที่เจ้าไม่ชอบมากมาย ภายนอกเจ้าเย็นชาฆ่าคน แต่ข้ารู้ดี ในใจเจ้าแยกแยะผิดถูกชัดเจน ผ่านมาหนักหนาสาหัสเหลือเกิน เยียนสวินหยุดไปเล็กน้อย พลางกล่าวตอบว่า ข้าเพียงไม่ต้องการเป็นเช่นอดีต มองดูคนข้างกายถูกรังแก ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง ตอนนี้ข้าพยายามถึงที่สุดแล้ว แต่ก็ยังไม่วายถูกผู้อื่นบงการอีก ไม่อาจทำตามหัวใจเรียกร้อง ไม่อาจปกป้องเจ้าได้ แววตาของฉู่เฉียวนั้นทอประกาย ริมฝีปากเม้มเบาๆ มีความอบอุ่นสายหนึ่งผุดขึ้นมาในกลางใจ แฝงไว้ด้วยความรู้สึกประหลาดล้ำยากจะพรรณนา เหมือนมดที่กำลังกัดกินจิตวิญญาณของนาง ไม่ใช่ว่านางไม่เข้าใจ แต่ก็ยังคงส่ายศีรษะว่า ข้าเข้าใจทุกอย่าง ท่านไม่ต้องห่วง ทหารทัพหารอาชา ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก จากนั้นพวกเขาก็คลายมือออกจากกัน แล้วก็เอ่ยคำล่ำลากัน ก่อนจากกันนั้น เยียนสวินพยักหน้า แล้วก็สั่งให้ระวังตัว ฉู่เฉียวตอบกลับไปว่า ท่านวางใจ อีกเดี๋ยวในงานเลี้ยง ข้าคงไม่ได้ไปเป็นเพื่อนนะ ท่านตัวคนเดียวต้องระวังให้มาก จบคำก็หมุนตัวเดินออกไป แล้วเสียงเยียนสวินก็ดังขึ้นที่เบื้องหลัง คำพูดนั้นทำให้ฉู่เฉียวหยุดชะงัก อาชู ไม่ว่าผู้ใดล้วนสามารถทรยศข้า แต่เจ้าไม่อาจ ไม่ว่าผู้ใดล้วนไปจากข้า แต่เจ้าไม่อาจ ฉู่เฉียวได้ยินคำนั้นแต่ไม่ได้ตอบอันใด เพียงยืนนิ่ง จากนั้นก็ดึงบานประตูก้าวเท้าออกไป เยียนสวินปิดตาลงอย่างช้าๆพึมพำกับตัวเอง หากเจ้าจากไปข้าก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เวลายามหนึ่ง ฝูงชนมารวมตัวกันที่ตำหนักตวนมู่รวมทั้งจักรพรรดิเซี่ย แขกเหรื่อทั้งหลายล้วนมายินดี ม้าศึกตัวหนึ่ง ควบโดยสตรีสวมชุดทหารของทัพหารอาชา ชั้นนอกห่มด้วยผ้าคลุมสีเขียว ทอดสายตามองไปยังที่แสงไฟโชติช่วงสีหน้าเรียบเฉย พยายามควบคุมอารมณ์ให้เยือกเย็น พลันในใจของนางนั้นคิดว่า เย็นสวิงข้าไม่ไปจากท่านตราบใดที่ท่านยังต้องการข้า ข้าจะอยู่ข้างท่าน รอเวลาท่านประกาศชัยชนะ คนอ่อนแอต่างหากจะต้องเสียใจ คนไร้ความสามารถต่างหากจึงตัดพ้อสำหรับข้านั้นไม่มีเรื่องพวกนี้ ทันใดนั้นเสียงระฆังก็ดังกังวานดอกไม้ไฟถูกจุดขึ้นแตกช่อตะการตาบานสะพรั่งไปทั่วแผ่นฟ้า เสียงอึกทึกคึกโครมของผู้คนที่ตำหนักตวนมู่ดังมาแต่ไกล ประชาชนทั่วแผ่นดินร่วมเฉลิมฉลองกับช่วงเวลาอันสุขเกษมนี้ เสียงตะโกนบอกว่าไปกลางสายลมหนาว สาวน้อยร่างบางเงื้อแส้ตวาดลั่นหนึ่งคำม้าพันตะบึงทะยานออกไป บนตำหนักใหญ่ มีเสียงอึกทึกคึกโครม แต่ที่คฤหาสน์อิงเกอนั้นเงียบเหงา ในห้องสตรีที่เล็กแคบห้องหนึ่ง เสื้อคลุมจิ้งจอกสีขาววางสงบนิ่งอยู่บนโต๊ะไม่เปื้อนฝุ่นธุลีสะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่ เราสองคน คบหากันมา8 ปี ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมฝ่าฟันอุปสรรค เวลานี้ทุกสิ่งกำลังจะผ่านไปแล้ว รอให้เรื่องทางนี้เรียบร้อยกลับเยียนเป่ยแล้ว พวกเรา แต่งงานกันเถอะ พวกเราอยู่ด้วยกันเถอะ พวกเราจะไม่พลาดจากกันอีกแล้ว ถ้อยคำเหล่านี้ เป็นถ้อยคำที่ยังไม่ได้เอื้อนเอ่ยอันใดออกมา แต่เป็นความที่อยู่ในใจ สุดท้ายก็ถูกละอองแห่งวันเวลาปกคลุม กระจัดกระจายหายไปในอากาศ มองไม่เห็นเงาแห่งวันวาน ชะตาชีวิตคือเปลวไฟขุมใหญ่ โอกาสมีเพียงหนึ่งเมื่อคลาดแคล้วก็มิอาจคว้ากลับคืนมาได้ จบบทที่8แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ